สวัสดีครับอยู่กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน ผมมิกละมัง วันนี้เราจะเปลี่ยนไม้มะขามให้กลายเป็นหนังสติ๊กที่แรงที่สุดในโลกนะครับ โอ้โห ถ้าฟังก็ยังไม่เห็นภาพนะครับ แต่ผมจะทำให้ดู วันนี้ผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งนะครับ โอ้ ติด อีใหญ่อย่างของมึงอีใหญ่อย่างของมึง
เออ มันก็ไม่เจ็บนะครับ
เรา วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
เราจะมาทำหนังสติ๊กที่แรงที่สุดในโลก
ใช่แล้วครับ เออ หมูผม ผม ผมขอถามคุณ คุณชื่ออะไรเหรอครับ
เออมิก
ใช่แล้วครับ วันนี้ผมจะมาทำหนังสติ๊ก ผมเห็นGOD USOPPมันยิงที่ผมก็เลยอยากทำครับ ใช่แล้ว ทำยังไงครับขั้นแรกครับ
ต้องเอายางมามัดใส่นะครับ
เอา
พิดานพิดาน
เออ ตัด ตัดภาพไปตอนที่ ผมทำเสร็จเลยนะครับ เราจะรัด เอายางรัดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ เท่ไหมครับ หนังสติ๊กยังเปลี่ยนไป นับภาษาอะไรกับใจคนที่เปลี่ยนแปลง
เย็ดเข้แม่งเท่ว่ะ
เราจะมาลองสาธิตวิธีการ ยิงเลยนะครับ เราจะเอาลูกอะไรสักอย่างใส่ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ ยืด โอ้โห โคตรแรงนะครับ น้องๆ ขอหาหินอีกก่อนครับ นี่ เราจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เตรียมตัว โอ้โห ยิงไม่โดนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ไร้สาระที่สุดในโลก ที่สุดที่เคยดูมา ที่สุดในช่องนี้ และที่สุดของที่สุดในช่องนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แม่ง โอ้ กดไลค์ครับ บ๊ายบายครับ